ทำไมไม่เกิดมารวยเหมือนกันล่ะ เห็นไหมทำไมเราต้องแตกต่างกันล่ะทีนี้ นั่นแหละพระองค์ก็ นะได้แจกแจงเรื่องกรรมเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนเลย นะในเล่มกรรมอย่างที่ผมแนะนำหลายๆท่านหลายๆคนให้ไปอ่านเรื่องกรรม นะครับแล้วก็ เรื่องการให้ทานอย่างเงี้ยนะครับก็กำกับไว้หมดวิบากกรรมแม้แต่ศีลห้ายังกำกับไว้เลย นะผลวิบากของศีลห้าเนี่ยแต่ก่อน ตอนเราเด็กๆเนี่ยเราท่องศีลห้ามาเนี่ย นะครับ เราก็ไม่ได้เคยรู้หรอกว่า แล้วถ้าทำผิดศีลเนี่ยเป็นอะไรยังไงเกิดขึ้นใช่ไหมเราแต่บอกกันว่ารักษาศีลห้ารักษาศีลห้า แต่พอมาอ่านพุทธพจน์พุทธวจนะนะครับพระองค์ได้กำกับไว้หมดแต่เราไม่เคยมาสนใจเรื่องนี้ไง ว่าผลอานิสงส์จากการให้ทานในเรื่องเหล่านี้ คืออะไร บุญคืออะไร นะครับผลวิบากกรรมนะคืออะไรพระองค์ก็กล่าวไว้ในกรรม6อย่างที่บุคคลควรทราบนะทุกคนควรทราบนะ ทุกคนควรทราบในเรื่องกรรมเนี่ย กรรมที่บุคคลควรทราบ อันดับแรกเลยนะถ้าคุณเข้าใจตรงนี้มีฐานความรู้ตรงนี้คุณจะวิเคราะห์กรรมตัวเองได้ และถ้าคุณมาเข้าใจอริยสัจสี่คุณก็จะวิเคราะห์กรรมของตัวเองได้คุณไม่ต้องไปอาศัยหมอดูเลย <laughs> นะครับคุณไม่ต้องไปสนใจว่า หมอดูต้องมาทำนายทายทักอดีตอนาคตของคุณไม่ต้องคุณจะสามารถจำแนกแจกแจงกรรมของตัวเองได้หมดเลยวิเคราะห์ได้หมดเลย นะครับ มา สวัสดีคุณบาสธนัทครับสวัสดีทุกท่านครับ อย่างเช่นศีลห้า การฆ่าอย่างเงี้ย ผิดศีลข้อหนึ่ง ผิดศีลข้อหนึ่งถ้าทำมากทำบ่อยในการฆ่าสัตว์ทรมานสัตว์ อย่างเงี้ย ก็ทำให้คนผู้นั้นอายุสั้นวิบากกรรมสวัสดีพี่นฤมลนะครับ อายุสั้นและอะไรอีก ถ้าทำ มากทำบ่อยนอกจากเกิดวิบากกรรมในชาตินี้หนักคือตกนรก เบาคือเกิดในชาตินี้คือคนนั้นจะเป็นผู้มีอายุสั้น และก็เป็นผู้มีโรคมาก โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมากพระองค์ก็ตรัสเอาไว้ชัดเจนนะครับสวัสดีคุณพายุเฮอริเคนแล้วก็เทพบุตรพิทักษ์ ของฝนเองค่ะสวัสดีครับ เห็นไหมครับ เราวิเคราะห์ได้เห็นไหม ข้อ2เนี่ยลักทรัพย์ พระองค์บอกว่าใครมีความโลภ เพ่งเล็งทรัพย์ หรือลักทรัพย์ อยู่ในกลุ่มนี้นะครับมีความตระหนี่มีความโลภ มีความเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นหรือมีการลักทรัพย์ของผู้อื่นที่ เขาไม่ได้อนุญาตให้เรา นะครับคนกลุ่มนี้วิบากกรรมพระองค์บอกว่า ก็จะเสื่อมจากโภคทรัพย์โดยเร็ว นะเนี่ยนะกำกับไว้หมดเลย ใครเป็นประเภทตนีทีเหนียว โกงโลภนะครับลักเนี่ยจะทำให้โภคทรัพย์เสื่อมเร็ว นะคุณจะได้ทรัพย์มาจากทางไหนก็ตามแต่ยิ่งถ้าได้ทรัพย์มา ไม่เป็นไปโดยธรรม ยังไงก็หาออกไปเดี๋ยวก็ออกไปตามคอลเซ็นเตอร์บ้างนะครับหรือ เป็นเหตุที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเองบ้างเนี่ยมันก็จะมี ทางของเงินนี่ออกไปโดยที่เรา ควบคุมไม่ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าพระองค์บอกว่าถ้าทรัพย์นั้นเกิดขึ้นโดยธรรม ประกอบด้วยสัมมา อาชีวะนะครับเกิดขึ้นโดยธรรม นะทรัพย์นั้นจะถูกปกป้องโดยธรรมนะไฟก็ไม่ไหม้ได้น้ำก็จะไม่พัดไปได้นะพระราชาก็ไม่ริบทรัพย์ไปได้เห็นไหมครับ แล้วก็อะไรญาติอันไม่เป็นที่รักก็ไม่ยื้อแย่งไปได้พระองค์ตรัสเอาไว้ชัดเจนนะครับ ถ้าเงินนั้นทรัพย์นั้นเกิดมาโดยธรรมแต่ถ้าไม่เกิดมาโดยธรรม นะ แบบอย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าเกิดจากความโลภนะโกรธเพ่งเล็งนะครับ โลภโกรธโลภหลงนะ โกงทรัพย์ชาวบ้านมาหลอกลวงทรัพย์ชาวบ้านมาอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นเหตุที่จะเสื่อมโภคทรัพย์เห็นไหมครับเห็นไหมศีลข้อ2สวัสดีน้องโฟกัสครับ โอ้ น้องโฟกัสของพวกเราเนาะ โทรศัพท์พังไป10 กว่าวัน <laughs> มาเจอกันแล้วมาฟังอริยสัจสี่กันวันนี้นะครับอ้าวศีลข้อ3คืออะไรทีนี้ ศีลข้อ3คือ ผิด ลูกผิดเมียผิดสามีภรรยาชาวบ้านเขาสวัสดีครูบนด้วยนะครับ นะ พระองค์ก็ตรัสเอาไว้ว่าศีลข้อ3นี่ก่อเวรด้วยศัตรูนะ สวัสดีพี่ณัฐมนนะครับคุณสังเกตดูสินะผิดศีลข้อ3เนี่ยวุ่นวายมากเลยนะเพราะศีลข้อ3เนี่ยมันผิดทั้งใจทั้งกาย แล้วมันผิดไปหมดเลยสวัสดีน้องนิกกี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณต้อมด้วยนะครับ นะคุณดูดิข่าวดาราเน็ตไอดอลถ้าออกแนวไป ผิด ลูกผิดเมียนะสวัสดีคุณมะนาวครับ คุณดูความวุ่นวายสินะครับวุ่นวายจริง ก่อเวรด้วยศัตรูด้วย ดูคอมเมนต์นะใครที่ผิดศีลข้อ3นะไม่ว่าจะดารายิ่งใหญ่ขนาดไหนไม่ว่าจะเน็ตไอดอลดังขนาดไหนถ้าผิดศีลข้อ3คุณไปดูคอมเมนต์เลย โอ้โหเลยนะครับมีแต่คำอวย มีแต่คำอวยหมายความว่ามีแต่คำด่านะครับและมีหนำซ้ำก็แตกจากมิตรไปเลยนะก่อเวรด้วยศัตรูไปเลย นี่ผิดศีลข้อ3เห็นไหมเราไม่เคยสนใจเรื่องวิบาก เราบอกแต่ว่าศีลข้อ1เป็นยังไงศีลข้อ5เป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ผิดศีลอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่เราไม่เคยมากล่าวถึงวิบากว่าผิดศีลแล้วจะเจอวิบากอะไรเห็นไหม นี่นะครับข้อที่4ก็เหมือนกัน นะข้อที่4ก็เหมือนกัน นะครับโกหก นะเห็นไหมมุสาวาทโกหก นะครับ คนที่โกหกมากโกหกบ่อย จะถูกกล่าวตู่ถูกใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริง เห็นไหมครับ ข้อ4นะเนี่ย แล้วก็ข้อ5นะดื่มสุราเมลัยนะครับ ก็ มีส่วนแห่งความทำให้เป็นบ้าเห็นไหมสิ้นสติการไม่มีสติเนี่ยนะเหมือนคนบ้าเลยเวลาเมานะเต้นแรงเต้นกาพูดนั่นพูดนี่ไปเรื่อยเห็นไหมครับนี่คือศีลห้านะเนี่ย ดูท่านดูวิบากสินะข้อแรกทำให้ป่วยง่ายป่วยบ่อยมีโรคมากอายุสั้นเห็นไหมศีลข้อแรกนะถ้าผิดศีลข้อแรกนะเกี่ยวกับการฆ่านะครับลักทรัพย์โลภโกงเพ่งเล็งทรัพย์ชาวบ้านนะครับเสื่อมจากโภคทรัพย์ ผิดศีลข้อ3ผิดลูกผิดผัวผิดเมียชาวบ้านนะครับก่อเวรด้วยศัตรูโกหกถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงดื่มสุรามีส่วนในความเป็นบ้าวิกลจริตนะครับเห็นไหมโอ้วิบากหนักนะ การเรียนมาเรียนเรื่องศีลการมาจำวิบากได้เนี่ย เป็นเรื่องที่เตือนสติเราได้ดีเลยนะผมเลยแนะนำทุกคนให้ศึกษานะครับเรื่องกรรมให้มากนะเรื่องศีลเรื่องกรรมเนี่ยนะเรื่องผลวิบากของกรรม